สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่องเตือนจิต Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาเริ่มต้นใหม่นะคะ ในการทำคลิปดีๆ ออกมาให้ดูให้ชมกันนะคะ ตอนนี้ช่างหญิงก็ได้อยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่กาฬสินธุ์ก็หนาวหนาวไหมคะพี่น้อง หนาวแฮง มื้อนี้ช่างหญิงกับสิพาเดินชมหน้างานเด้อค่ะ ว่าไปถึงใดแล้ว หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปลงโดนแล้วค่ะ เพราะว่าบ่มีคนถือกล้องให้ แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาในการถ่ายแล้วก็ตัดต่อนำค่ะ เพราะช่วงนี้งานกำลังยุ่งๆ อันนี้ก็ได้ไปรับทีมงานช่างพรนะคะ ที่อยู่หนองกี่นะคะ มาซอย ซอยกอ ซอยใส่ไฟนะคะ นี่ อันนี้เป็นบ้าน นี่ ช่างพรคนเดิม อันนี้ก็ช่างต้นค่ะ แล้วก็ช่างดานะคะ ไปรับมาจากหนองกี่ ลูกพี่ไปรับมาให้ แล้วก็มาซอยกันเฮ็ดอยู่นี่ ตอนนี้งานก็ไปได้แน่ละค่ะ หลังคาก็เสร็จแล้วก็เหลือแต่มุง ตอนนี้กระเบื้องก็มาส่งแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่งกระเบื้อง ให้เบิ่งหน้างานรอบๆ เนาะค่ะ นี่ก็กระเบื้องก็มาส่งเด้อ อันนี้เสาเด้อค่ะ เสาเฮากอ <laughs> นี่กระเบื้องค่ะ กระเบื้องเดี๋ยวรอทีมงานอีกชุดหนึ่งมาจากอุดรก่อนค่ะ สิขึ้นกระเบื้อง เดี๋ยวเฮาก็สิมุงกัน ตอนนี้ก็เย็นๆ นะคะ อยู่กาฬสินธุ์ หนาวแล้ว อันนี้ปูนนะคะ ปูนเตรียมจะฉาบแล้ว เดี๋ยวให้ดูช่วงข้างหน้าด้วยค่ะ สวย คลิปก็อาจสิเปลี่ยนแปลงจากแต่ก่อนอยู่หน่อยนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนช่างแถวกรุงเทพฯ ก็ได้เฮ็ดเองเต็มที่ อันนี้เฮาก็มาเฮ็ดรายวันเขามาซอยลูกพี่คนอยู่บ้าน บ้านเดียวกันนั่นล่ะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลง ก็ถ่ายเป็นระยะระยะให้ชมนะคะ ว่า แต่ว่าลูกพี่นี่เพิ่นรับงานมีแต่บ้านเป็นหลังนะคะ มีแต่หลังงามๆ จังซี่แหละ สวยๆ ดูดีทุกหลัง ก็ภายในก็ 100% แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ก่อเสาโชว์หน่อยเดียว วันนี้ก็จะรอปูน รอปูนจับเสี้ยมค่ะ ตอนนี้เอ็นก็ดึงไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปูนมาก็จะช่างหญิงก็สิจับเสี้ยมกับช่างดา เมื่อก่อนอาจจะเป็นการโชว์ฝีมือการทำแบบวิธีการเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวนี้ก็สิบ่มีโชว์จั่งซั้นละค่ะ ก็สิให้เบิ่งหน้างานรอบๆ ไป เพราะว่ามันบ่มีคนถือกล้องให้คือแต่ก่อนเดินตาม แล้วก็เฮาก็บ่อยากอู้งานเขามากมายแหมค่ะ เฮาก็อยากเฮ็ดงานเขาให้เต็มที่ ถ้ามีเวลาเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งเป็นบางส่วนเนาะค่ะ แต่ก็อย่าเบื่อกันเด้อค่ะ งาน อันนี้ก็เป็นช่วงข้างหลัง อันนี้ก็ก่ออิฐมวลเบาทางหลังเลยเด้อค่ะ หู ลมแฮงคัก ลมแฮงๆ ค่ะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้ทั้งหมด 95 ตารางวาเด้อค่ะ นี่ 95 มันก็สิใหญ่อยู่ มันบ่ฮอด 100 ดอกค่ะ สวย หลังคา เดี๋ยวมุงเสร็จก็สิสวย เดี๋ยวเวลามุงเสร็จ เฮาก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เฮาก็ไล่เก็บรายละเอียดงานก่อ งานไฟ กำลังเดินไฟ เดินไอ้ท่อไว้ค่ะ เดินท่อ เดินบล็อกไฟไว้ก่อน จั่งใดก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน อยู่ให้เป็นกำลังแรงใจกันไปดนๆ เด้อค่ะ นี่ก็เป็นห้องนอน บ้านหลังนี้สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขกเด้อค่ะ ตอนแรกมีห้องพระอยู่ค่ะ พอดีคุณตาเขาบอกว่าบ่เอาห้องพระ แล้วก็เลยเป็นห้องใหญ่ค่ะ ห้องนอน ห้องน้ำในตัว นี่ค่ะ ห้องน้ำ นี่ค่ะ ห้องน้ำเขา ก่ออิฐมวลเบาทางหลังเลยจ้ะ แล้วเขาก็ไล่ตีตะข่ายตีหยังเรียบร้อยก่อนค่อยฉาบได้ ตะข่ายเขาก็ตีตะข่าย อันนี้ช่างก็เดินท่อไฟละ นี่ก็ช่างตีตะข่าย ช่างต้น อันนี้เอ็นเขาก็ดึงไว้ละค่ะ ไว้จับเสียม แต่รอปูน ปูนยังบ่มา อันนี้พี่พร พี่พรสู้ๆ ค่ะ อันนี้ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องเตือนจิต Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย
คนนี้มันจะ